นิทานเรื่องกบเลือกนาย ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง yaimit เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปใหม่ๆ และทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจหรือเสนอไอเดียเรื่องต่อไปที่อยากให้ทำได้เลย กบฝูงหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ในบึงกว้างอย่างสงบสุขมานานแสนนาน แต่แล้ววันหนึ่งพวกมันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันจืดชืดและน่าเบื่อเกินไป เราน่าจะมีเจ้านายมาปกครองดูแลพวกเราบ้างนะ กบตัวหนึ่งเสนอขึ้นมา กบตัวอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วย พวกมันจึงตัดสินใจร้องขอต่อเทวดา เทวดาได้ยินคำขอก็ยังไม่สนใจ แต่พวกกบไม่ยอมหยุด ร้องโวยวายกันทั้งวันทั้งคืน ท่านเทวดาส่งเจ้านายมาให้พวกเราด้วยเถิด เสียงดังลั่นบึงจนเทวดาทนไม่ไหว สุดท้ายต้องยอมแพ้เพราะไม่ได้นอนมาหลายวัน เลยส่งแมวส้มอ้วนตัวหนึ่งลงมาที่กลางบึง ตูม น้ำกระจาย แมวส้มอ้วนลอยป๋อมแปมอยู่บนผิวน้ำ พวกกบเห็นแล้วตื่นเต้นดีใจ แห่ว่ายมาห้อมล้อม บ้างกระโดดขึ้นไปเกาะหลังเจ้าแมว แมวส้มอ้วนตัวนั้นนอนนิ่งๆ ลอยไปลอยมา ไม่ทำอะไรเลยนอกจากสะบัดหางเบาๆไปวันๆ นานวันเข้าพวกกบเริ่มรู้สึกเบื่อ และกบตัวหนึ่งก็เกิดบ่นขึ้นมาว่า เจ้านายอะไรกันวะเนี่ยได้แต่นอนลอยน้ำ ไม่เห็นปกครองอะไรเลย กบตัวอื่นๆเห็นด้วยพวกมันจึงร้องขอเจ้านายใหม่กับเทวดาอีกครั้ง ท่านเทวดาโปรดส่งเจ้านายที่เก่งกว่านี้มาให้พวกเราด้วยเถิด คราวนี้เทวดาดูหงุดหงิดกว่าเดิมมาก เพราะพวกกบร้องโวยวายกันทั้งวันทั้งคืน เทวดาเลยส่งนกกระสาลงมาแทน นกกระสาตัวสูงยาวบินลงมาจอดที่ขอบบึงอย่างสง่างาม พวกกบมองด้วยตาเป็นประกาย เจ้านายใหม่นี่ดูดีสุดๆ แต่ไม่ทันได้ชื่นชมเจ้านายใหม่เท่าไหร่ นกกระสาก็เริ่มก้มจิกกบตัวแล้วตัวเล่า กินเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นไม่เว้นวัน พวกกบที่เคยตื่นเต้นกลายเป็นแตกตื่น พวกกบลดจำนวนลงเรื่อยๆจนแทบไม่เหลือ กบที่รอดพากันซ่อนในโคลน สั่นกลัวแล้วร้องขอเทวดาอีก ท่านเทวดาช่วยเอาเจ้านายตัวเก่ากลับมาเถอะ แต่เทวดาครั้งนี้โมโหเต็มที่ตวาดกลับว่า พวกเจ้ามันจู้จี้ไม่รู้จักจบ ร้องขอจนเรายอมให้แล้ว ยังจะมาขออีก จงทนอยู่กับนกกระสานี่แหละ สุดท้ายนกกระสาก็จิกกบกินจนหมดบึง ไม่เหลือแม้แต่กบตัวเดียวให้บ่นต่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การร้องขอในสิ่งที่เกินจำเป็นโดยไม่รู้จักพอ อาจนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองในที่สุด การที่พวกกบไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว และมุ่งหวังที่จะได้สิ่งที่ดูดีขึ้น หรือมากขึ้น โดยไม่คำนึงถึงความจำเป็นจริงๆในชีวิต สิ่งนี้อาจนำพาความเดือดร้อนมาสู่กบพวกนี้ในที่สุด